มา ซื้อของมาฝากเราครับวันนี้ นี่ เอ็งเอาของอะไร
ครับ
ชาวนาหรืออะไร
ชาวนา
ชาวนา มันมีชาวนากับอะไรนะ ฮะ
ไม่มาบอก
ชาวนาแล้วก็
กำ
กับ ดำนา
ครับ
ชาวไร่ชาวสวน <laughs> นี่เอา
ครับ
อันนี้มันคืออะไรนี่ ถูกไหมอันนี้
ถูก อันนี้แหละ
อันเอ้า คาราบาว เปิดเอาของไปด้วย นี่อยู่ท้ายรถ นี่ มาดูมาดูมาดู ให้เหลาโดยเฉพาะเลยเนี่ยเจะแน่ๆให้เหลาทำงานครับ ไม่แกะกล่อง <laughs> เหี้ยครับ กาพ่นสีครับเดี๋ยวไปดูหน่อย เราแกะดูดิแกะดูตรงนี้แหละ นะ แกะกล่องมาให้เราโดยเฉพาะเลยนี่ นี่ใช้ได้ไหม อันนี้ได้เนาะ
ครับได้
ตอนแรกว่าจะเอากา อะไรนะกาพ่นน้ำมันบ่
ครับ
นี่แหละไป ใส่ถุงเก็บ เดี๋ยวจะเอาเหล็กไปนู่นเลยครับไปข้างหลังเลยเพราะพ่นตรงนี้ไม่ได้หรอกนี่ติดรถผมหมดแหละ นู่นครับเอาเหล็กขึ้นรถหมดเรียบร้อย นี่ เอาไปพ่นอยู่นู่นเลยครับข้างหลังเลยโกดังนู่นแหละ ย้ายทีเดียวเรียบร้อย ไม่ต้องหลายรอบครับ โอ้ ไงช่าง วันนี้ประกอบเครื่องป่ะ
ครับ
นี่เครื่องข้างไหนนี่ อ้าว แล้วคันนี้ล่ะ คันนั้นล่ะ
นั่นยังไม่ทำ
ทำไมมันถอดบ่อยแท้คันนี้เป็นไร
มันยังไม่จบ
ฮะ
ยังไม่จบ
โอ้เห็นรื้อเข้ารื้อออก เป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ย รื้อเกือบทุกวัน เนี่ยตอนแรกผมจะเอาไอ้กานี่แหละพ่นสีนี่ ให้เราพ่นนี่ กาพ่นน้ำมันนี่ โอ้แต่ดูไปน่าจะพ่นไม่ได้หรอกดูรูมัน ทำไมรูมันใหญ่อย่างนี้ <laughs> ก็เลยไปซื้อมาใหม่เลยครับนี่ อันนี้ซื้อมาให้พี่เก่งใช้พ่นน้ำมันล้าง ทำความสะอาดพวก อุปกรณ์ช่างครับตอนทำเครื่อง อันนี้โมอะไรอีก
ท้ายวาล์ว
เสร็จวันไหนนะ คันนั้นนะ นู่นน่ะ เราเองขับเทรลเลอร์ไปเลย เดี๋ยวพี่จะขับอันนั้นไป รถกระบะ เอาถังลมไป เองขับเทรลเลอร์ไป เอาน้ำมาใส่เทรลเลอร์เลยวะ สีกับกาน่ะ อู้ โซจูใครนี่เหรอ ครูเอเอามาให้ ได้กินไหม เป็นยังไง <laughs> เออ ครับ ใส่เทรลเลอร์เลย เดี๋ยวพี่จะขับรถกระบะไป เอาปั๊มลมไปนู่นแหละครับ ไปพ่นอยู่นู่นแหละ ปั๊มลมก็มี ผมว่ามันประหยัดสีมากกว่านะ มากกว่าทานะเนี่ย ใช้ปั๊มลมเนี่ย เลย ไปเลย ไปเลย เออ พ่นตรงนี้แหละ เอาตรงไหนดีวะ อยู่ร่มๆ หน่อย เดี๋ยวจะยกสูบ ไอ้ตรงนั้นแหละ ร่มดีอยู่ ถอยมา ถอยมา ถอยมาแล้ว ถอยมา เลย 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 อีก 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 โอ้ แล้วตรงนี้แหละ พ่นยังไงเหรอ เอ็งจะวางยังไง พ่นในดินนะ เอาเหล็กรอง ฮะ เอาเหล็กเนี่ยนะ ตัวนี้แหละนี่ เอาเหล็กนี่รองนี่ เหล็กกลมอะเนาะ เอาอันใหญ่หน่อยนะ เรานั่น อันแป๊บ 3 นิ้วเอามา เดี๋ยวช่วยเรารับเหล็กก่อนแป๊บหนึ่ง เอามาหมดเลยบ่ ไอ้ที่ทาเสร็จแล้วล่ะ อันนี้เสร็จยังเนี่ย อันนี้ยังใช่ไหม อันนี้ยัง โอเคครับ เอาเหล็กลงเรียบร้อย เอาปั๊มลมลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูให้เราวัดดูระยะก่อน ได้หรือเปล่า สายถึงไหม <coughs> อันนี้สายลมนี่มันเล็กเตะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะพ่นสีเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป่าลมอ่ะ สายนี้ไม่แรงครับ สายนี้ไม่แรง เอาดึงไปดูดิ ถึงไหม ไป โอ้ สบายมาก แจ๋ว ได้ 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 เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละ สะดวกสบายมากเลย มีรถเครนเนี่ย รถเงียบเนี่ย ทำอะไรก็ง่ายครับ เอาแกะโซ่ออกเลย เดี๋ยวไปเอาร่มนู่นมาไว้นี่เด้อ ร่มนู่นมาไว้นี่ เผื่อว่าได้นั่งพักที่ร่ม มันร้อน เก็บสลิงแป๊บครับ โอเคครับ เหลาน้อยทำการพ่นแล้วนุ่น โอ้ คือไหม คือไหม
พ่นข้างล่างพ่นง่ายกว่านะ
ใช่ไหม
ครับ ไอ้นั่นมันอยู่สูง มันเอียงไม่ได้
โอ้ ดีเลย ประหยัดสีเยอะเลยนี่เราเนาะ เราเนาะ โอ้ แจ๋วเลย นี่ติดดีด้วยนี่ แต่ว่า ผมงงกับกามากเลยเมื่อกี้ พอเปิดลมปุ๊บ ตูดมันพองออกเลยอะตูดกาแล้วมัน มีสีไหลออกครับ มันเกี่ยวกับว่าลมในถังลมเรามันแรงไปไหม เกี่ยวหรือเปล่าครับ นู่นน่ะเห็นไหมตูดพองเลยไหมนะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะเพราะว่า <laughs> ถังลมมันแรงเกินครับ ถังมันใหญ่ เมื่อกี้ผมก็เปิดเต็มที่เลยแหละปั่นลมไว้นานพอสมควรอยู่เปิดปุ๊บดูตูดกาพองเลยเห็นไหม นู่น ตูดกาครับพองแทบระเบิดอะ แล้วก็มีสีฉีดออกมาเป็นฝอยเลยอะ โอ้ คือ <coughs> แบบนี้เจลเลยอะ เร็วกว่าเดิมครับประหยัดสีกว่าเดิมด้วย สงสัยจะได้พ่นใหม่หมดเลยแล้ว <laughs> เนาะ นี่ สวยงาม นี่เปิดลมนิดเดียวนะเนี่ย เปิดนิดเดียวเปิดไม่ถึงครึ่งเลย สีหมดยัง
ยัง ยังอยู่
โอ้ เชื่อแล้วครับว่า ใช้กาพ่นเร็วกว่าทาแน่นอน นี่ เห็นไหม สบายเลยครับสบายเหลาเลย สีหมดป่ะ เฮ้ยงงเลยทำไมมันพองกันวะเปิดแรงเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับ
น่าจะเปิดลมแรงไปเนาะ
ครับ
พองเลยตูดพองเลย
เกือบระเบิดแล้ว
เกือบระเบิดอีหลีอ่ะ เมื่อกี้ถ้าเปิดแรงระเบิดตู้มเลย โอ้ถังลมนี่มันใหญ่ไปครับเนี่ย แรงดันมันเยอะ เฮ้ยพี่ผสมแล้ว
เอาใส่น้อยนะมันยืด
มัน เหนียวป่ะ
เหนียวคือ
อ๋อ ใช้เสร็จต้องล้างกาไปเลยเด้อ
ครับ
ไม่งั้นเสีย585 บาทกานี่ เกือบเสียเมื่อกี้ <laughs> ไหนเอามาดูดิ ดูตูด
ฟอง <laughs>
พองเลยอ่ะสีดันกระจายออกเลยเนี่ย แม่ อีเกิลวัน ราคาถูกหรือเปล่า มันมีแพงกว่านี้ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้กระป๋องบนมาแล้ว แต่มันใส่ได้น้อยเนาะ เรา กระป๋องบนมันใส่ได้น้อยครับ เทให้หมดเลย หมดเลย
เดี๋ยวตก เดี๋ยวมันเอียงกาไม่ได้
โอ้ โอ้ย เรา โอ้ เรียบร้อยเลยว่ะ โอ้ นี่ อยู่ตรงนี้ก็พอดีแล้ว ตอนแรกว่าจะให้พ่นบนนี้นี่ เนี่ย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ จะเที่ยงอีกแล้ว สวัสดีครับผม